สวัสดีครับวันนี้วันที่ เก้า นะครับ มิถุนายน สองห้าเก้า ลูกค้ามาติดกันขโมย M-Slaz นะครับ มาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดสายฟ้าสองครั้ง รีโมทสองตัวนะครับ กดสองครั้งหนึ่ง ติดเลย ถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้าล็อกสองครั้งล็อกปิดเสียงนะครับ กดล็อกสองครั้งหนึ่งสอง กดล็อกสองครั้งใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้าน จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป บิด ได้ไม่ติด สั่งดับได้เนาะ สมมุติลืมล็อกรถ มีคนมาขโมยรถเรา เราลืมล็อกรถนะครับ ให้กดคลายล็อก อ่ะ ลองลองกดคลายล็อก อ๋อ สมมุติมีคนมาขโมยรถ ลืมกดคลายล็อก รถดับเลย ขโมยราคาพันสามนะครับ ร้านมีสามสาขานะครับ มีห้วยขวาง มีสมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ โอเคครับผมครับ